คุณผู้ชมไปดูเรื่องเหตุการณ์การทุจริตยาขององค์การทหารผ่านศึกนะครับซึ่งสสพรรคประชาชนเขาได้เปิดเผยเรื่องนี้มาตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนว่าเรื่องนี้ทำกันเป็นขบวนการนะฮะมีการส่งรถเนี่ยไปรับผู้ป่วยจากที่ลพบุรีเอาเข้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพื่อทำการเบิกจ่ายยาหลังจากนั้นขบวนการก็เอายาที่เบิกจ่ายจากคนที่มาใช้สิทธิ์ขององค์การทหารผ่านศึกเนี่ยไปขายต่อเพื่อสร้างกำไรแล้วมีการเหมือนกับบอกกับญาติว่าให้กินหวานกินเค็มกินมันนะเพื่อที่อะไรฮะเลี้ยงอาการจะได้มีหลักฐานในการไปขอเบิกยาได้คือมันโหดร้ายมากๆครับองค์กรซึ่งควรเป็นองค์กรในการดูแลสวัสดิการของคนที่ผ่านศึกมา กลับมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงจ้องหาผลประโยชน์จากองค์กรต่างๆเหล่านี้ล่าสุดมีความคืบหน้าเพราะผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการทุจริตจริงครับวันนี้ตัวแทนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับนำโดยพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการอผส.และแพทย์หญิงจิตติมาปรีชาผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดบุคลากรทางการแพทย์และบุคคลที่เกี่ยวข้องที่เป็นขบวนการไปแจ้งความต่อตำรวจกองปราบ โดยข้อมูลพบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ระดับแพทย์อาวุโสมีพฤติกรรมนำยาที่สั่งจ่ายให้ผู้ป่วยไปขายต่อทำเป็นขบวนการมีผู้ประสานงานติดต่อรวบรวมข้าราชการที่มีสิทธิ์เบิกตรงเข้ามารักษาเพื่อเบิกจ่ายยา แลกกับค่าตอบแทนถึงขั้นให้คำแนะนำผู้ป่วยให้ทานอาหารที่มีผลต่อร่างกายนะกินมันกินหวานกินเค็ม แกล้งทำให้ป่วยตบตาแพทย์ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพื่อขอเบิกจ่ายยาให้ได้มาซึ่งยาหลังจากนั้นเอาไปเก็บไว้ที่ห้องพักคอนโดแล้วก็ใช้บริการซักรีดในการขนส่งยานั้นต่อนะฮะ
ความผิดปกติของ รถตู้จากลพบุรีจาก คนไข้จากลพบุรีต่างๆก็มีการตรวจสอบแต่ด้วยระบบ ของโรงพยาบาลด้วยขั้นตอนวิธีการของหน่วยราชการที่ผมทำงานนะครับผมก็ได้ดำเนินการ ทางฝ่ายบริหารในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการก็มีการปรับย้ายอะไรต่างๆเพื่อให้ลงออกไปจากตำแหน่งที่ไม่สามารถจะทำงานเรื่องนี้ได้อย่างโดยสะดวกครับ
ชุดเดียวกันใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นบางส่วนครับ
ท่านภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการปปท.เปิดเผยว่าเรื่องนี้เข้ามาตรวจสอบพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากข้อมูลเบื้องต้นพบผู้กระทำผิดในขบวนการหลายร้อยคน ข้าราชการระดับสูงและบุคคลทั่วไปไม่ต่ำกว่า 20 คนเป็นหัวของขบวนการนี้ครับ
สำนักงานปปท.เองเราก็จะเริ่มดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจและหน้าที่ แต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เราตรวจสอบไปได้ ไกล ระดับหนึ่งแล้วนะครับ คนที่ รู้ตัวว่ากระทำความผิดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ทางดีที่สุดนะครับ ผมไม่ได้ขู่นะครับ แต่ว่าเส้นทางทางการเงินไปถึงใคร ท่านเตรียมรับไว้ได้ ไม่ได้มีผู้ร่วมอยู่ในกระบวนการแค่ 2-3 คนนะครับ ในชั้นนี้เราตรวจสอบผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่ร่วมอยู่ในกระบวนการแต่ว่าผู้ที่พบเห็น ว่ามีกระบวนการในการกระทำความผิดอย่างไรจนวันนี้เนี่ยแผนประทุษกรรมเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะครับผมพูดได้เลยว่าแผนประทุษกรรมเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วล่ะว่าได้ลงไปดำเนินการกันอย่างไรนะครับ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับคุณจะเป็นใครก็ตามก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วท่านผอ.ท่านก็มาบอกนะครับแล้วก็มาให้ข้อมูลกับพวกเราเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละ ไปถึงใครก็คนนั้นเตรียมรับผิด
บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าจะสอบสวนเรื่องทั้งหมดหาจับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายซึ่งเข้าข่ายความผิดในหลายข้อหาคือเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และถ้าเจ้าหน้าที่ทุจริตเนี่ยโทษมันจะสูงกว่าบุคคลทั่วไปนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านรองนายกภูมิธรรมก็กำชับมาเพราะท่านเป็นนายกสภาทหารผ่านศึกสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวนหาข้อเท็จจริง ในประเด็นนี้ต้องให้เครดิตกับเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขนะครับหรือสสภูมิสสพรรคประชาชนในฐานะผู้ออกมาเปิดเผยประเด็นนี้บอกเกือบ1 เดือนที่ผ่านมาทำงานร่วมกันกับหน่วยงานราชการขยายผลเรื่องทุจริตยาภายในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกตรวจสอบเบื้องต้นมีมูลรวมถึงพบผู้ร่วมขบวนการหลักร้อยคนมูลค่าความเสียหายหลักร้อยล้านบาท วันนี้ได้เห็นความจริงใจของผู้บริหารอผศ.นำทีมมาแจ้งความด้วยตนเองในฐานะผู้เสียหายและสสภูมิย้ำว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะเบื้องต้นหลังจากได้หารือกันขบวนการนับจากนี้ปปท.ปปป.จะร่วมกันดำเนินการสอบสวนขุดคุยและดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดโดยระหว่างพูดคุยวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือควรเร่งปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายตรงของกรมบัญชีกลางในการใช้ AI เข้ามาตรวจสอบการเบิกจ่ายของผู้มีสิทธิ์ซึ่งจะช่วยกวดขันและป้องกันการเบิกจ่ายยาในลักษณะนี้ได้ในอนาคตสสภูมิขอขอบคุณทุกส่วนราชการ รวมถึงสื่อมวลชนที่มีส่วนในการที่แฉขบวนการต่างๆเหล่านี้ด้วยครับ